Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับครับสวัสดีอีกครั้งครับกับรายการ
สวัสดีครับ
Rakball Live นะครับวันนี้ประจำวันเสาร์นะฮะที่ 2 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับอยู่กับผมครับทีมมุมทรงครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็อยู่ 2 คนเช่นเคยครับเมื่อวานนี้ก็เป็นไงบ้างสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ โอ้เลขเด็ด
เลขเด็ดเลยนะฮะ66นะ
ทั้งบนทั้งล่าง
บนก็ 66ละไม่เรียก3ตัวก็ 66 นะฮะ2ตัวก็
ทั้งบนทั้งล่าง 66
66แม่สะใจกันไปเลยทีเดียวเมื่อวานลืมกลับซื้อเสร็จแล้วลืมกลับเมื่อวานนี้ลืมกลับไปซื้อนะ อ่ะมาดูที่ข่าวคราวดีกว่าวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับ
ผลฟุตบอลเมื่อคืนเนี่ย
ผลก่อนดีกว่านะผลดีกว่าเมื่อคืนนี้มีเตะกันหลายลีกเลยเกือบทุกลีกแต่ว่าเตะกันน้อยนะครับมาดูที่กันเชียวเซเรียอาอิตาลีก่อนนะครับ มีเตะกันหนึ่งคู่ครับโรม่าเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของกายารีนะครับก็ผลปรากฏว่าเป็นทางด้านกายารีนะที่บุกมาอัดโรม่าถึงถิ่นนะครับ4-2เลยทีเดียวนะโรม่าเนี่ยถ้าเจอกับใครนะถ้าทีมนั้นไม่อุดนะสกอร์สูงอย่างเดียวนะ
อ่า
ถ้าไม่ชนะสูงก็แพ้สูงนะสำหรับโรม่านะ แล้วก็ทางหน้าสเปนครับมีเตะกันหนึ่งคู่นะครับก็คือทางด้านเรอัลบายาโดลิดนะครับเสมอกับแอตเลติกบิลบาว2-2นะฮะแล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันนะ แวร์เดอร์เบเมนนะก็เอาชนะฮันโนเวอร์ช่วงท้ายเกมนะครับ2-0นะอันนี้ก็เป็นผลฟุตบอล ส่วนรายการอื่นก็ติดตามที่เว็บไซต์ได้นะ เริ่มต้นที่ข่าวคราวเลยดีกว่านะฮะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับทีมชาตินะเพราะว่าวันที่6เนี่ย จะมีเตะกระชับมิตรนะหลายๆ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็นช่วงเตะกระชับมิตรทีมชาตินะครับก็ล่าสุดเนี่ยทางด้านทีมชาติสเปนก็ประกาศนะครับผู้เล่นออกมาแล้วนะ21 ขุนพล แต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือ21 ขุนพลเนี่ยไม่มีชื่อของ เฟอร์นันโด ตอเรสกองหน้าของเชลซี
เชลซี
ไม่มีชื่อของมิชู
กองหน้าสวอนซี
ของสวอนซีแล้วก็ไม่มีเดวิดเดเกียนะ
ประตูสีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับผมก็ไม่รู้ว่าไม่ติดเพราะอะไรหรือว่าซันเซอร์ไม่ให้ติดก็ไม่รู้นะฮะกลัวเจ็บเปล่า
น่าจะ
<laughs> ก็ มาดูรายชื่อนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูครับมี2คนครับก็คือวิกตอร์วาเดสนะของบาร์เซโลนา
โอ้เจ้าเก่า
แล้วก็เปเป้เรน่า ของ ลิเวอร์พูล
อันนี้ก็ขาประจำ
ครับอาจารย์ก็2คนใช้2คนพอไม่ต้องเอาเยอะนะ
มือสามไม่ต้องแล้ว
เพราะประตูไม่ค่อยได้ใช้งานหรอก
ใช่เพราะยังไงก็ลงคนเดียว
<laughs> เพราะบุกอย่างเดียวนะแล้วก็กล้องหลังนี่ก็จะมีรามอสนะฮะปิเก้นะฮะก็หน้าเดิมๆครับคาร์ลอสปุโย
หน้าเดิมทั้งนั้น
ครับผมอัสปิลิกวาต้าตัวที่ติดครับจากเชลซี
อ่า
แล้วก็ คอนที่อัลบานะครับจากบาร์เซโลนาแล้วก็อัลเบรัวนะและมอนเรอัล มอนเรอัลเนี่ยก็แข้งใหม่ล่าสุดของ ไอเบเยอาร์เซนอล
อ่า อาร์เซนอล
ครับผมกองกลางก็จะมีอิเนสตาโอ้ก็ขาประจำครับฟาเบกัสนะฮะบุสเกตนะครับกาซอร่าของอาร์เซนอลนะครับชาบี้เฮอร์นันเดส อิสโก้ ก็ดาวรุ่งของ
อ่าของมาลาก้า
มาลาก้าแล้วก็อีกคนนึงก็คือซาบี้อลอนโซนะของเรอัลมาดริดนะครับส่วนกองหน้ากันใช้ดาวิดบียานะครับแล้วก็ดาวิดซินบาแล้วก็เนเกรโดของเซบียา เปโดโรดริเกสของบาร์เซโลนาและก็คนมาต้าของเชลซีก็ติดด้วย
อืม
ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ
ก็
ถึงไม่มีตัวเลย
<laughs> มันก็ไม่ต่างนะ
ไม่ต่างอะไรก็ว่าชุดเขาก็เดิมๆนะสำหรับสเปนนะก็จะอุ่นเครื่องกับทางด้านทีมชาติอุรุกวัยวันที่6นะพร้อมกับทีมชาติไทยด้วยทีมชาติไทยเราก็จะเจอกับคูเวตที่ราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองนะ
ไม่ต่างกันนะ ใช่ อ่า
อีกข่าวหนึ่งครับต่อมามาดูข่าวของเป็นข่าวไม่ค่อยสู้ดีของทางด้านลิเวอร์พูลบ้างนะครับก็ ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เมื่อวานนี้เองครับผมก็สื่อเมืองผู้ดีครับได้รายงานว่าราฮิมสเตอร์ลิงครับปีกดาวโรจน์ของทีมหงแดงลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวฉาวอีกครั้งครับโดยถูกศาลเยาวชนของเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งข้อหาคดีทำร้ายร่างกายหญิงสาว
อ่าเมื่อวาน
จนได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้านะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธนะแล้วก็เดินทาง ไม่ได้ปฏิเสธแต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะเดินทางไปรับฟังข้อกล่าวหา
อ่า
โดยทนายให้เหตุผลว่าตอนที่มีเรื่องมีราวกันเนี่ยสเตอร์ลิงอายุ17 ปีก็เป็นศาลเยาวชนนะแต่ตอนนี้18แล้ว
อ่า ตอนนี้ก็
18แล้วต้องไปเป็นศาลของผู้ใหญ่ก็เลยไม่มาให้เหตุผลก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะเพราะว่าถ้าไม่ไปเยาวชนก็ต้องมาทางด้านผู้ใหญ่อยู่ดีนะฮะ
นานแล้ว ใช่
ต้องรอดูว่าข้อหาจะถึงไหนนะสำหรับข้อกล่าวหานี้นะครับ ข่าวต่อไปนะครับมาดูที่ข่าวของ ก็ยังอยู่ที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็ล่าสุดเนี่ย เป็นข่าวเกี่ยวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะทางด้านของดาวิดซัลลิแวนนะครับเจ้าของสโมสรของเวสต์แฮมเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้หงแดงลิเวอร์พูลได้ตกลงที่จะขายแอนดี้แคโรกองหน้าร่างยักษ์ทีมชาติอังกฤษให้กับทัพขุนค้อนแล้วหลังจบฤดูกาลนี้
ขายถาวรได้ไหม
ขายถาวรเพราะว่าช่วงนี้ก็ยืมมานะยืมมาเจ็บนะ <laughs> แล้วก็สถิติดีมากเลยหลังจากยืมมานะก็เป็นตัวจริงถึง9นัดเลยทีเดียว
อ่าก็
แล้วก็ยิงไปถึง1ประตู
ฟอร์มดีฟอร์มดี
<laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่า <laughs> แล้วก็ได้สำรอง2แมตช์ด้วยนะแล้วเจ็บด้วยแล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยดี
แต่ฟอร์มพอฟอร์มดีแล้วเจ็บไงมันก็เลย drop ไป
ใช่ ฮะก็ต้องรอดูว่าพอเซ็นถาวรแล้วอยู่กับขุนค้อนเหมือนเดิมแล้วจะฟอร์มดีเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าตอนซื้อมาจากลิเวอร์พูลซื้อมาจากขุนค้อนเนี่ยก็เท่าไหร่ล่ะ35 ล้านปอนด์ หรือว่า
ซื้อมาจากนิวคาสเซิล
นิวคาสเซิล
ลิเวอร์พูลซื้อมาจากนิวคาสเซิล
นี่ขอโทษครับนี่ลิเวอร์พูลซื้อมาจากนิวคาสเซิล
เสร็จแล้วก็โอนมาให้คุณค้อนให้เวสต์แฮม
35 ล้านปอนด์นี่ถือว่าค่าตัวแพงมาก
แพงมาก
เงินไทยก็ 1,750 ล้านบาทโอ้โหเยอะเลยทีเดียวสำหรับค่าตัวคือแบบสำหรับประตูที่เขายิงอ่ะถือว่าเยอะ
ใช่ เยอะ
ค่าตัวถือว่าเยอะนะ นี่ก็เป็นข่าวของผมคุณคาโบลิสมีอะไรครับวันนี้
ของผมก็มาเริ่มกันที่ข่าวของแมนยูก่อนเลย
อืม
นะ เอาทีมชอบของใครแถวนี้แหละ
ครับ ก็อย่างนั้นนะก็ว่า
ก็เป็น เวนรูนี่กองหน้าของแมนยูเนี่ยออกมาบอกว่าผมเลิกแล้ว
อ่าฮะ เลิกแล้ว <laughs> เลิกแล้วค่ะ
ผมเลิกยิงจุดโทษแล้ว
อ๋อ
ผมไม่ใช่มือเพชฌฆาตผมขอยอมแพ้
ทำไมอ่ะเขาก็ถือว่ายิงดีนะ
แต่เขายิงพลาดบ่อยนะช่วงหลังเนี่ย <laughs> ก็เลยยกให้ฟานเบอร์ซี่รับหน้าที่ต่อไปเลย
<laughs> เออ อืม
บอก ขอเตยขอเลิกยิงจุดโทษแล้วขอเป็นกองหน้าตัวเป้าคู่กับฟานเบอร์ซี่ดีกว่า
อ่าใช่ ก็โอ้ถ้าเล่นคู่กันก็ถือว่าฟอร์มดี
ใช่
ล่าสุดเนี้ยก็
ขอล่าสุดก็ยิง2ลูก
สองลูกเลยทีเดียวนะ
ให้ทีมชนะด้วย
อ่าครับผม
แล้วก็มาข่าวต่อมาก็เป็น ทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอล
อืม
ก็เป็นข่าวร้ายนิดๆก็คือคีแรนกิฟ
ข่าวร้ายครับผม อ่าฮะ
ก็จะไม่ได้เล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก
อ
เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บต้นขา
ืม อ๋อ
จากเกมที่เสมอลิเวอร์พูล 2-2 ก็
ใช่ใช่ โดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่37อ่ะ
ใช่
อืม
ก็จะพัก3สัปดาห์ก็ รวมไปถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็อดเล่นเลย
อืมแล้วก็เสาร์นี้ด้วยเสาร์อาทิตย์นี้ด้วย
ใช่เสาร์อาทิตย์นี้ก็มันไม่มีชื่อลงเล่น
อืมครับผม
ก็ต้องพักรักษาตัวกันต่อไป
นะฮะโอ้โหแล้วเรือใครล่ะทางซานโตสเนี่ยเรือซานโตสก็แก่แล้วอ่ะวิ่งไม่ทันแล้วอ่ะซานโตสเนี่ย
ก็เอาไปยืนเซนเตอร์ไหม
อ่า
ไม่ก็เอาวันคอนลงมาช่วย
อ๋ออ่ะ
วิ่งเร็วตัววิ่งเร็วเอามาวิ่ง
อือฮึอือฮึ
แล้วก็มาข่าวต่อมาครับข่าวต่อมาก็เป็น ทางด้านวิลเลียม
อืม
มิดฟิลด์ของชัคเตอร์โดเนตเนี่ย
อ่าฮะ
ทำให้ยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์เนี่ย
อืม
ให้เอาไปตามๆกัน
อือฮึ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ย เป็นทางด้านอันซี่มัสคาคาร่า ของรัสเซียคว้าตัวไปร่วมทีมเรียบร้อย
อ๋อ ทีมมหาเศรษฐีนี่เองอ๋อครับผม
ใช่ ด้วยค่าตัว35 ล้านยูโร
โอ้ถือว่าเยอะนะก็ 40ไปคูณอ่ะ
เยอะมาก ใช่
4 32โอ้พันกว่าล้านอ่ะ
ก็อย่างเชลซีสเปอร์เนี่ยสนใจเนี่ยโอ้โหอยากได้
อ่าอยากได้แล้วมีข่าวว่าเชลซีอยากได้เพราะว่า
มีข่าวอยากได้มานานแล้วแต่สุดท้ายก็แห้ว
อืมเพราะว่าล่าสุดก็ทำผลงานดีในทีมเก่าเขานะพาทีมเข้ารอบด้วยนะฮะ
ใช่ อ่า
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ อืม อ่ะมีเพิ่มเติมไหม
อ่า มีเพิ่มเติมมีอีกข่าวเกี่ยวกับปืนใหญ่ลืมเมื่อกี้ลืม
โอ้โหลืมเลยคนนี้
<laughs> เป็นนักเตะตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานก็เป็นทางด้านนาโซมอนเรอัน
อ่า ครับ อ๋อ ถ้าติดทีมชาติสเปนด้วยเมื่อกี้ครับผม
ใช่ที่ติดทีมชาติสเปนไปก็ซื้อมาจากมาลาก้า
ครับผม
ก็เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมพร้อมจะมีชื่อลงเจอกับสโต๊กวันเสาร์นี้
อ๋อเพราะว่าเล่นตำแหน่ง
แบ็กซ้าย
แบ็กซ้ายตำแหน่งเดียวกันกับเคียนกิฟด้วยดิ
ใช่น่าจะเอามาแทนตัวนี้แหละ
โอ้พอดีนะเป็นอะไรที่เหมาะเจาะเลยนะ
พอดีแหละ
ซื้อมาพอดีเลย ผมว่าน่าจะโอเคแหละ
อืม
ความเร็วก็น่าจะใช้ได้เล่นบอลอังกฤษนะ
เรา
หมดยังวันนี้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วปิดท้ายเลยดีกว่าครับวันนี้มีโอ้โหฟุตบอลเตะกันเยอะแยะมากมายนะครับเริ่มต้นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะคืนนี้ก็เริ่มตั้งแต่ทุ่ม 45นะครับก็ควีนพาร์คนะครับพบกับทางด้านนอริชซิตี้นะครับ ไอเป็นใหญ่อาร์เซนอล 4 ทุ่มนะพบกับสโต๊กซิตี้ก็ดีเลยคืนนี้แล้วก็เอเวอร์ตันพบกับแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลพบกับเชลซีเดมบาบาอาจจะได้ลงยิงทีมเก่าด้วยนะ
ดับตอเลส
อาจจะดับตอเลสนะฮะที่ฟอร์มดีมากครับตอนนี้แล้วก็เรดดิ้
เปลี่ยนทรงผมด้วย
งพบกับซันเดอร์แลนด์นะครับเวสต์แฮมพบกับซวนซีเวสต์แฮมช่วงนี้ก็ฟอร์ม drop ลงมานะครับแพ้บ่อยเหลือเกินวีแกนพบกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็คู่ดึกนะครับเที่ยงคืนครึ่งฟูลแลมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกันอีกแล้ว บอลถ้วยก็เพิ่งเจอกันมานะ เอาสถิติ
เราก็โดนยิงยับ
กันจริง เอาสถิติฟูลแลมเจอกับแมนยูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวร้ายด้วยบอกว่าดิมิทาโบบาตอฟบาดเจ็บด้วยอาจจะไม่ได้ลงเจอทีมเก่านะ แล้วก็ทางด้านสเปนเนี่ยก็จะมีทางด้านโอซาซูน่าพบกับเซลตาบีโก้นะครับเคตาเฟ่พบกับลาโครุญญาเอสปานยอลพบกับเลวันเต้นะแล้วก็กรานาดาพบกับเรอัลมาดริดนะบาร์ซ่าจะไม่เตะคืนนี้ กัลโช่เซเรียอามีโตริโนพบซามโดเรียแล้วก็นาโปลีพบกับคาตาเนียส่วนรายละเอียดโปรแกรมรายการอื่นๆก็ติดตามได้ที่
เว็บไซต์รักบอล
เว็บไซต์ครับผมแล้วก็อย่าลืมวันนี้
แฟนเพจรักบอล
แฟนเพจอย่าลืมเข้าไปกดแชร์นะครับข่าวที่ชื่นชอบนะครับเพียงกดแชร์เท่านั้นก็รับไปเลยเสื้อยืด
ไปยืดหนึ่งตัว
แจกวันละ1ตัวอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้คุณคาร์โบลิก็จะประกาศผลใช่ไหมช่วง 5 โมงเย็นนะ
ใช่เดี๋ยวตอนเย็นช่วง5 โมงเย็น
เดี๋ยวก็เจอกันวันนี้ใครจะได้เราพยายามจะแจกคนที่ไม่ซ้ำนะ
ใช่ เพื่อจะให้ได้กันทุกคน
ก็ ใครที่ยังไม่ได้ก็ สู้ต่อไปครับเพราะยังไงน่าจะได้แน่นอนนะถ้ากดแชร์นะ
ครับ
วันนี้ ฝากนิดนึงมีโปรแกรมทีมชาติไทยเราอุ่นเครื่องด้วยครับพบกับทางด้านราชบุรีมิตรผลที่สนามกลางจังหวัดราชบุรี ก็ใครที่อยู่ใกล้ๆไป ดูกันได้นะ
อ่า
ก็ 6 โมงเย็นวันนี้นะครับก็น่าจะฟอร์มดีแหละได้มุ้ยกลับมาแล้วด้วยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ทางด้านสมุทรปราการพบกับทางด้านชลบุรีด้วยวันนี้นะตอนนี้ก็ครบถ้วนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารายงานผลฟุตบอลแล้วก็ข่าวแล้วเพิ่มเติมนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการ
รายการ
รักบอล
รักบอล
ไลฟ์
ไลฟ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.